สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ กับใบเตยที่นี่ที่เดิมนะคะ เช่นเคยนะคะ กับช่องของการดูดวงนะคะ ช่อง Baitoey Kanjana2324 Tarot นะคะ เราก็มาเขาเรียกว่าอะไรเจอหน้าค่าตากันนะคะ เห็นหน้ากันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะจำกันไม่ได้นะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ ใครที่เข้ามาเจอใบเตยครั้งแรกนะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ก็ขอคิดค่าครูเป็นการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ใบเตยด้วยนะคะ วันนี้ใบเตยก็มาทำคลิป Pick a Card แบบ Random นะคะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ เร็วๆนี้นะคะ จะมีใครติดต่อมาหาเราบ้างไหมนะคะ จะมีข่าวดีจากใครนะคะที่ส่งข่าวให้เราใจฟูหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็จะเขินๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย จะมีใครนะคะติดต่อเข้ามาไหมในเร็วๆนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์หรือทักเข้าไปในเพจได้เลยค่ะ ค่าครูไม่จำกัดนะคะ ส่วนใครนะคะที่ อยากจะสั่งจองตะกรุดนะคะ หรือว่าน้องแหวนโชคดีก็สามารถสั่งจองได้เช่นกันนะคะ ในเพจแล้วก็ไลน์นะคะ อย่างรุ่นที่ใบเตยใส่อยู่นะคะ ก็จะเป็นปู่พญานาคแบบนี้ แล้วก็เป็นพี่โชคดีสีเขียวแบบนี้นะคะ มาเป็นเซตนะคะ เขียวเหนียวซับวันนี้เขียวทั้งตัวนะคะ แหวนก็เขียวนะคะ กำไลก็เขียวนะคะ ชุดก็เขียวนะคะ เขียวเหนียวซับค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เร็วๆนี้ใครจะติดต่อมานะคะ ให้เราใจฟูใจฟูไหมดูซิ6ดาบนะคะ6ดาบ คนที่อยู่ไกลจากเรา คนที่ไม่ได้สื่อสารกับเรามาสักระยะแล้วนะคะ หรือเป็นคนที่ เพิ่งหันหลังให้เราก็ได้นะคะ หันหลังให้เราเนาะ อายุอ่อนกว่าเราก็ได้นะคะ เด็กถือไม้1เหรียญนะคะ จะกลับมาขอโอกาส จะกลับมาง้อนะคะ มาขอคืนดีนะ อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนเพิ่งไป คิดได้นะว่า ไม่ได้คุยกับเราหรือไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับเรามันทำให้เขาอะ ไม่มีความสุขมันทำให้เขา อยากจะกลับมาขอโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่ง จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ Empress เพราะเรานะคะเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขา เราเองก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ มีเมตตานะคะรักใครรักจริงแล้วเราเองก็พร้อมที่จะให้อภัยเขา support เขาเสมอมันทำให้เขา รู้สึกผิดแล้วก็ทำให้เขาเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า ไม่ได้ละไม่มีเราไม่ได้ละจะต้องกลับมาพูดคุยจะต้องกลับมาสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าพลาดจากเราไปอ่ะ ก็คงไม่เจอคนที่มีลักษณะแบบนี้อีกแล้วนะคะตัวเราเองเนี่ย มีความอบอ้อมอารีมีจิตใจที่ดีอ่ะที่จะไปช่วยสนับสนุนเขาหรือให้กำลังใจเขาหรือเราเองสามารถให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเขาได้ เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนอ่ะที่เขาแบบอาจจะไม่ได้เจออาจจะไม่ได้พบคนในลักษณะนี้ง่ายๆ นะคะดูต่อ เหมือนเหตุการณ์ของคุณกับเขามันพังคลืนลงไปนะคะโดยที่เขาเองก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะน้ำมือของเขาเองหรือเปล่าที่ มันทำให้เขาเหมือนกับหยุดความสัมพันธ์นี้ลงหรือว่าตัดสินใจหันหลังให้คุณหรือว่าจบไปทั้งที่ยังไม่ได้รับการอธิบายนะคะมันทำให้เขาอยากจะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์อีกครั้งหรือการที่จะกลับเข้ามานะคะติดต่อมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะช็อกอยู่เหมือนกันเพราะไอ้เราก็ไม่คิดว่าเขาจะกลับมานะคะมันจะเป็นในลักษณะนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาหรือเราก็ไม่แน่ใจว่าที่เขาหายไปที่เขาแบบ ไม่ได้อยู่ในการติดต่อสื่อสารกับเราเขาไปทำอะไรเขาไปเริ่มต้นใหม่หรือยังเราก็ไม่แน่ใจเราก็ไม่รู้นะคะทีนี้ดูต่อนะ10ถ้วยนะคะ คือใบเตยไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีประเด็นเรื่องความเขาเรียกว่าอะไรคอมมิชเมนต์หรือเปล่าหรือว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ มีครอบครัวไปแล้วหรือยังหรือว่าเขาเองอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือคุณเองอาจจะมีครอบครัวแล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ดีๆมันหยุดชะงักลงมันไปต่อไม่ได้มันทำให้ต่างคนต่างต้อง เขาเรียกว่าอะไร รักษาสิ่งที่มีอยู่เพราะว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ทำผิดอะไรถ้าจะฝืนไปต่อมันอาจจะเจ็บทั้งคู่ก็ได้อันนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหานะ ต่อมานะคะอุ้ยมาพร้อมกันเลยคุณ1ถ้วยนะคะ9ถ้วยแล้วก็5ดาบแล้วก็ Judgment นะคะถ้าเขาเคยปกปิดความจริงคุณในเรื่องของครอบครัวหรือความสัมพันธ์หรือเคยปกปิดคุณเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ความจริงจะถูกเปิดเผยหรือตัวคุณเองเช่นกันถ้าคุณไปปิดบังความจริงเขาในบางเรื่องบางอย่างความจริงจะถูกเปิดเผยหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือการที่พวกคุณสองคนเนี่ยนะหายไปจากความสัมพันธ์ไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารไม่ได้พูดคุยไม่ได้อธิบายนะคะต่างคนต่างเงียบไปอ่ะมันเหมือนกับจะยูเนียนจะวนกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นในลักษณะของการที่ได้ปรับความเข้าใจกันได้พูดคุยกันอะไรที่ไม่เคลียร์ใจมันจะได้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้มีทิฐิไม่ได้มีอีโก้มาคั่นอ่ะมันอาจจะมีการกลับมาเพื่อเขาเรียกว่าอะไรเพื่อเคลียร์ให้ประเด็นที่มันเป็นปัญหานั้นสิ้นสุดลงถ้าจะจบก็ต้องจบแบบสวยๆไม่ใช่ว่าแบบว่าอยู่ดีๆจบเลยไม่เอาไม่ได้มันเป็นลักษณะนั้นนะคะคุณกับเขาอาจจะได้กลับมาอธิบายบางสิ่งบางอย่างเนาะที่มันค้างคาใจกันก็ได้นะคะที่แบบเคยเงียบไปอยู่ดีๆตัดสินใจจบลงทั้งๆที่ไม่ได้รับการอธิบายอยู่ดีๆเขาก็เงียบอยู่ดีๆคุณก็เงียบต่างคนต่างเข้าใจผิดไม่ได้รับการอธิบายไม่ได้รับการ คุยกันอย่างตรงไปตรงมาอย่างเปิดใจอ่ะมันก็เลยเป็นลักษณะของการที่เขาคนนั้นอ่ะจะวนกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะพูดคุยกับคุณอย่างตรงไปตรงมาถึงเหตุผลถึงเหตุการณ์ที่เขาหายไปหรือถึงเหตุการณ์ที่เขาเงียบไปนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีกันก็ได้คนคนนี้เป็นคนที่รักความสงบนะคะรักความสงบชอบความสันโดษนะคะเป็นคนที่ผีเข้าผีออกอะรักกระปิดรักกระเปิดราศีกันเนาะหรืออาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้วเลิกราหย่าร้างหรืออาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณเจ็บมากๆหรือคุณทำให้เขาเจ็บมากๆก็ได้นะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่ปากค่อนข้างที่จะร้ายนะคะปากร้ายแต่ใจดีนะเป็นคนที่ไม่ชอบทรยศหักหลังใครถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะดูแรงแหละแต่มันแฝงไปด้วยความจริงใจนะคะเป็นคนที่มุทะลุดุดันเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะ จะเป็นคนที่ลักษณะคือดื้อรั้นเอาแต่ใจนะคะมีทิฐิมีอีโก้แต่เขาเป็นคนจริงใจนะคุณ อาจจะเป็นคนที่เป็น partner เป็นหุ้นส่วนคุณก็ได้ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเป็นคนที่เคยติดต่อสื่อสารกันมาก่อนนะคะเคยเป็น partner เป็นหุ้นส่วนเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้เนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่ติดทะเบียนสมรสหรือติดครอบครัวจริงๆนะคะ กลับมาคุยกันคือมันจะต้องเคลียร์กันนะคุณไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วแบบว่า เงียบไปจบไปไม่อธิบายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะมันไม่ใช่เหตุนะคะ ดูต่อนะคะ อาจจะเป็นชาวธนูก็ได้คนนี้เดินทางบ่อยๆหรือ เขาเป็นคน hyper นิดๆอะอยู่นิ่งๆไม่เป็นแต่เป็นคนรักความสงบนะ คนนี้แหละที่จะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แต่งงานไปแล้วก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็นคนที่ เขาอยากจะสร้างอนาคตสร้างความมั่นคงกับคุณก็ได้10เหรียญเป็นคนที่หาเงินเก่งรักครอบครัวรักคุณพ่อคุณแม่นะคะคือใครที่อยู่ในชีวิตเขาอ่ะที่เป็นครอบครัวของเขาเนี่ยเขาดูแลอย่างดี ดูแลอย่างดีไม่มีการที่จะแบบไปทำให้เสียอกเสียใจเขาเป็นคนรักครอบครัวมากนะคะถ้าคุณได้เป็นหนึ่งในนั้นบอกเลยว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่โชคดีมากๆที่เขาจะดูแลคุณนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งขยันมาก5 บาท10 บาทก็เอาอ่ะเก็บเล็กผสมน้อยเก็บหอมรอมริบเป็นคนขยันทำมาหากินนะคะขยันเรียนรู้ขยันประกอบสัมมาชีพที่สุจริตนะคะคนคนนี้ ดูต่อสิ เป็นคนที่แบบชีวิตไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยว่างอ่ะทำงานตลอดเวลาชีวิตติดงานตลอดเวลานะคะตลอดเว คุณอาจจะต้องรอคอยเขาสักระยะหนึ่งใบเตยให้ประมาณ3 เดือนนะ ในเร็วๆนี้ก็คือ3 เดือนนะคะเร็วไหมอ่ะ3 เดือนแต่ใบเตยว่ามันไม่นานนะแป๊บเดียวอ่ะเวลาเผลอแป๊บเดียวมันก็สิ้นปีละมันก็เริ่มต้นปีใหม่แล้วเพราะฉะนั้นใบเตยมองว่า มันไม่นานอ่ะที่เขาจะติดต่อมาหรืออาจจะติดต่อมาเร็วกว่านี้ก็ได้ อีก2ใบช่วงนี้เขากำลังหาวิธีการอยู่นะคะอาจจะเจอกันออนไลน์หรือได้คุยกันออนไลน์ติดต่อกันในลักษณะของการพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชันผ่านไลน์ผ่าน Facebook นะคะไอจีก็ว่ากันไปเนาะช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวอาจจะแอบส่องแอบมองแอบ ถามคุณอะ จากเพื่อนหรือว่าดูคุณในโซเชียลมีเดียนะแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ก็ เป็นการดูแบบรวมๆมาเนาะเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยค่ะถ้าตรงก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะก็ขอให้มีความสุขเนาะเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะก็เจอกันคลิปหน้านะช่วงนี้ลงคลิปไม่ค่อยบ่อยนะคะใบเตยไม่ค่อยมีเวลานะคะก็เลยลงวันละคลิปนะคะวันนี้ก็ทำคลิปพิเศษนิดนึงนะคะเป็นคลิปที่เห็นหน้ากันนิดนึงนะคะจะได้ไม่ลืมกันเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย